ปัจจุบันเกษตรกรพบปัญหาวัชพืชขึ้นหนาแน่นตลอดทั้งปี ไม่ว่าจะเป็นวัชพืชทั่วไปหรือวัชพืชปราบยาก ส่งผลต่อการบริหารจัดการ เกิดการแข่งแย่งอาหารจากพืชปลูก ทำให้ผลผลิตลดลงจนถึงไม่ได้ผลผลิตเลย ยูนิไลฟ์ขอแนะนำกลูโฟซิเนตแอมโมเนียม ปราบหญ้าตายยากไม่ทำลายรากพืชปลูก กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม เป็นสารกำจัดวัชพืชประเภทไม่เลือกทำลายและสัมผัสตาย ออกฤทธิ์โดยการไปยับยั้งการสังเคราะห์กรดอะมิโน จึงทำให้กำจัดวัชพืชได้มากชนิด คุณสมบัติเด่นของกลูโฟซิเนตแอมโมเนียม 1. ออกฤทธิ์ดูดซึมและเผาไหม้ เมื่อพ่นถูกต้นวัชพืช วัชพืชจะแห้งเร็วและตายไว ดูดซึมเข้าทำลายถึงระดับรากของวัชพืช แต่จะไม่เคลื่อนย้ายหรือดูดซึมเข้าไปทำลายรากพืชประธาน 2. สามารถกำจัดวัชพืชดื้อยาได้อย่างดีเยี่ยม เช่น หญ้าคาและหญ้าปากควาย 3. ไม่ทำลายระบบรากพืชประธานในสวนของไม้ผล ซึ่งมีระบบรากอยู่ที่ผิวดิน ไม่ว่าจะเป็นทุเรียน เงาะ มังคุด สามารถใช้ได้และมีความปลอดภัยต่อพืชประธานสูง 4. ไม่ตกค้างในสิ่งแวดล้อม เนื่องจากกลูโฟซิเนตแอมโมเนียมถูกย่อยสลายได้ด้วยจุลินทรีย์ดิน กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมสามารถกำจัดวัชพืชได้หลากหลายชนิด เช่น หญ้าปากควาย หญ้าตีนติด หญ้าขจรจบ หญ้าคา หญ้าตีนนก หญ้าชนกาศ หญ้าไซ หญ้านกสีชมพู หญ้าหวาย หญ้าขโยง ไมยราบ อัตราการใช้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม วัชพืชทั่วไป ใช้ 600-800 ซีซี ผสมน้ำ 60-80 ลิตร ต่อพื้นที่ 1 ไร่ หรือ 150-200 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ต่อพื้นที่ 1 งาน วัชพืชปราบยาก เช่น หญ้าขโยง หญ้าคา หญ้าขจรจบ ไมยราบ จะต้องใช้อัตราที่เพิ่มขึ้น คือ 800-1,600 ซีซี ผสมน้ำ 60-80 ลิตร ต่อพื้นที่ 1 ไร่ หรือ 200-300 ซีซี ผสมน้ำ 20 ลิตร ต่อพื้นที่ 1 งาน กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม สามารถใช้ในพืชได้หลากหลาย ไม้ผล เช่น ทุเรียน มะนาว มะม่วง พืชไร่ เช่น ข้าวโพด อ้อย มันสำปะหลัง หรือกำจัดหญ้าหัวคะนา และพืชผัก เช่น มะเขือ พริก แตงกวา เป็นต้น ผลการใช้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม การกำจัดวัชพืชตามหัวคะนาหลังจากพ่น 2 วัน จะพบว่าวัชพืชแห้งตายดี การกำจัดข้าววัชพืช ใช้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมผสมคัฟเวอร์กรีน ลูบข้าววัชพืช อัตราที่แนะนำจะใช้ลูบข้าววัชพืชได้พื้นที่ 5-10 ไร่ ทั้งนี้แล้วแต่ความหนาแน่นของข้าววัชพืช แปลงนาที่ใช้วิธีการนี้ ข้าววัชพืชควรสูงกว่าข้าวประมาณ 15-30 เซนติเมตร และต้องระมัดระวังไม่ให้สารไปสัมผัสกับต้นข้าว หลังลูบข้าววัชพืช 2-3 วัน ข้าววัชพืชจะค่อยๆ แห้งตาย วิธีการนี้มีข้อดีคือ เมล็ดข้าววัชพืชจะแห้งไปด้วย เมื่อตกพื้นก็จะไม่งอก ปัญหาข้าววัชพืชจะลดลงเรื่อยๆ การกำจัดวัชพืชดื้อยา เช่น หญ้าปากควาย ซึ่งมักจะขึ้นอยู่ในพื้นที่ทั่วไป ตามพื้นที่ทางการเกษตร ใช้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมกำจัดได้ดีมาก การกำจัดวัชพืชในสวนมะนาว ตัวอย่างการใช้เครื่องพ่นน้ำน้อยพ่นตามร่องปลูกมะนาว วัชพืชจะตายสม่ำเสมอดี ไม่มีผลกระทบต่อต้นมะนาว การกำจัดวัชพืชในสวนมะม่วง ก็ได้ผลดีเช่นเดียวกัน วัชพืชตายเกลี้ยง โดยที่ไม่มีผลต่อมะม่วงเลยค่ะ ผลการใช้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมในสวนทุเรียน หลังฉีดพ่นสารไป 2 วัน วัชพืชก็ค่อยๆ แห้งตาย โดยไม่มีผลกระทบต่อรากทุเรียนเช่นเดียวกันค่ะ แปลงข้าวโพดที่มีวัชพืชขึ้นระหว่างแถวปลูก สามารถใช้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมฉีดพ่นได้ค่ะ หลังฉีดพ่นไปแล้ว 45 วัน วัชพืชไม่มีรบกวนเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ มีปัญหาเรื่องวัชพืชครั้งใด เรียกใช้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม ปราบหญ้าตายยาก ไม่ทำลายรากพืชปลูก ปลอดหญ้าดื้อยา เหลืองเร็ว แห้งไว ตายนาน ต้องใช้กลูโฟซิเนตแอมโมเนียมเท่านั้นค่ะ กลูโฟซิเนตแอมโมเนียม สูตรยูนิไลฟ์ของแท้ฝาขวดต้องมีโลโก้ตรายูนิไลฟ์เท่านั้นนะคะ